ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราจะไปขุดมันป่ากันอีกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ด้ามเสียมหักนะครับ ผมต้องทำด้ามเสียมก่อนออกไปนะครับ เพราะว่าด้ามหักครับขุดแต่คราวที่แล้วด้ามหักไปเลยนะครับ เราต้องทำด้ามก่อน เราจะไปตัดด้ามกันนะครับ ตัดไม้ไผ่กัน ไปเลยเก็บหมวกก่อน วันนี้แดดกำลังร้อนนะครับ แดดออกพอดีเลย ไม้ก็จะใช้ทำด้ามเสียมก็อย่างนี้นะครับ แดดกำลังร้อนครับออกพอดีเลย ไม้ก็ใช้ทำด้ามเสียมก็อย่างนี้ครับ ไผ่นี่ครับปลูกไว้นะครับ แล้วมาตัดกันเลยนะครับ เราต้องเลือกเอาต้นที่มันแห้งๆเนี่ยครับ มันจะได้ไม่หนักได้แล้วครับไม้ไผ่ เดี๋ยวทำด้ามเสียมกันก่อนนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราได้ไม้ไผ่มาเราก็จะมานั่งเหลานะครับ เนี่ยซื้อมานะครับเสียม ห้าสิบบาทต้องใช้ไม้ไผ่ที่ยืนต้นแล้วมันตายนะครับผม มันจะได้เบาและทนนะครับ เหนียวด้วยครับ แต่ถ้าเราใช้เป็นเป็นด้ามมันจะหนักมากนะครับ นี่ครับ เราให้มันพอดีกับรูนี้ครับ เราเนี่ยครับพอดีกับรูนี้ครับ เห็นรูไหมเนี่ยครับให้เข้าอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้เราก็ได้แล้วครับอาวุธของเรา จะไปขุดมันนะครับไม่รู้ด้ามสั้นไหมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าขุดลงไปนี่ลึกมากนะครับ เกือบท่วมหัวครับรูนึงกว่าเราจะได้มานะครับ โอ้ไปกันเลย ครับผมตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ มีดกับเสียมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับ ไปเข้าป่านะครับ นี่ ครับผม นี่ครับ น่าจะใช่นะครับผมแต่ไม่รู้โดนขุดไปยังไม่รู้ เฮ้ย นี่ครับ เจอแล้ว นี่ครับ มาแป๊บเดียวก็ถึงก็เจอแล้วครับครับ ของของเขานะครับ แต่ไม่รู้เอ่อ ไม่รู้ เผาเขาจะอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวหาอีกหาอีกหาอีกนี่ก็นี่ก็มีนะครับครับ เนี่ยใบเหลืองครับ ตกแรงแล้วใบเริ่มเหลืองแล้วนะครับใบเริ่มเหลืองแล้วครับ นะครับ ใบเริ่มเหลืองแล้ว นะครับ นี่ครับ เริ่มเหลืองแล้วครับ น่าใช่นะ เกินหัวแล้วนะครับ นะครับ นี่ ไม่รู้ว่าใหญ่หรือเปล่านะครับ แต่ว่า ดูแล้ว ดูแล้วไม่ใหญ่มากครับ หัวอ่อน อ่อนด้วยนะครับ อืม หัวใหญ่แต่ไม่ลึกนะครับ อันนี้อันแรกที่มันเป็นครับ มันเริ่มเน่าเริ่มแห้งไปแล้วนะครับ นี่ครับ หัวแรกๆของมันนะครับ ของเทาเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะ หลังจากนี้เราก็จะไปทำ อะไรกินก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผม ขอบขอบคุณครับ